โอ้โห อยู่ดิ้นด้วย
หาง นี่น่าจะหัวแหละพี่
ไม่ข้ามไปบนเราเรา
อืม ลุ้นดีนะ อะไรที่ไม่เคย
สายมันฝังไง แล้วพอเหยื่อมันลงไปมันกระตุกไงสายมัน
อืม
หลอน ยี่ปลากัดกูวะ เฮ้ย อยู่เปล่า
อยู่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 กอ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 
เหมือนหลุดเลยนะ
ไปแล้วไปแล้วกอกอตามกอแล้ว
เอาแล้ว
อินซีอินซี
มาแล้วครับ
ปลาเล็กนี่หว่า
อยู่ตอนโรยพี่
อืม
ยกขึ้นน่ะโอ้โห ยกลองไอ้เนี่ยลองคอพี่เก็บ
เดี๋ยวก่อน
มาเลย
ใจเย็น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 
กูเหลาเปล่ากูเหลาเปล่า จบจบเกมเปล่า
มาแล้วครับ
ไม่เราก็อินซีครับ
โอ้ย
ใหญ่นะกองนี้ต้องเอาเล่นดีๆนะ อย่าให้หลุดอย่าให้ขาด
มาแล้วครับ
กดกล้องยัง
หมดแล้วพี่ มันหันมาผมไหม
หันอยู่หันอยู่
เมื่อกี้ลองฟอขึ้นมาแล้วก็ปล่อยตกครับเอาเลยสวนตอนล่วงอ่ะ
เอาแล้วนะครับ
กูเหลาเปล่าวะ
ไม่รู้ว่ามันวิ่งไปพี่
ลองฟอหรือลองเหยื่อก็ไม่รู้
ขึ้นแล้วยกสูงพี่แล้วปล่อยตกยกสูงแล้วปล่อยตก สูงกว่านี้ช้ากว่านี้
ยินต้องมัวไอ้หมวกใส่มาใส่
ซีอีซี อีซี
เงาเงา
ซีครับ
เงาเงาอินซีอินซี
อะไรครับ
ซี
อินซี
เฮ้ย เอ้
อะไรครับ
ยเกี่ยวด้วย <laughs> ชมไม่โดน
ลองฟอร์ท่าไหนวะเนี่ย ฮะเอียว
โอ้โห
เอียวลองฟอร์ท่าไหนเนี่ย พี่อะสอนพี่หน่อยที่ลองฟอร์ให้มันเกี่ยวข้างเนี่ย
สุดยอดไปละ โอ้ย
เรียบร้อยปลดปลดไปแล้ว
จิกกุเลากลางอ่าว
ไว้กอยัด
ไม่ไว้กอก็แบบ
กระปังหานะ
เอ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว ตามเวลาเป๊ะพี่บี
เฮ้ย
ได้เวลามันได้เวลา
เฮ้ย กดเลยกดอะไรกด
มาแล้วครับ
อยากได้อยากได้
อินทรีแน่นอน
อยากได้อยากได้พอกินเราก็ต้องกิน
หมุนจะหยุดหมุนหยุดหมุนเร็วหน่อยหมุนเร็วหน่อยอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดใส่
อันนี้
ไม่คม
มีสีเล็ก
เราเหรอ
โอ้ยมาก
เราจริงว่าอยากเห็นว่ะ
สีเล็กสีเล็ก เฮ้ย
เรา
เฮ้ยกุเรา
เราพี่เรามาแล้ว ตัวใหญ่ด้วยเฮีย
อันนี้ยังเล็ก
สำหรับผมใหญ่แล้วพี่
มาแล้ว
ตามเวลาตามเวลา
ตามเวลา
เจอจนได้
ตามเวลา
นี่นะครับ
อุ้ยกัดกัดพี่กัด
เราตัวแรกนะครับ
กัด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 ยกช้ายกช้า
เดี๋ยวพี่กดให้
แสดงว่าตัวกัดผมเมื่อกี้ก็กูเราอยู่
เจอฟันคมก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของเราไป
มีพี่วิชัยสุดพี่แฟบแล้วนะ สุดคุณเรา ช็อก
นั่นแหละ
โอ้โห
ต้องลุยแล้ว
ต้องลุยแล้วนาทีนี้มีเห็นตัวแล้วเนี่ย ฟันคมก็ซวยไปแค่นั้นเอง
เอาไปในอินซีคลิปนี้
อืม
เผื่อไว้เลยเดี๋ยวกองหน้าใหญ่กว่านี้อีกปลา
วัดกันหน่อย
สโลต้องมาแล้วตรงนี้
เงินน้อยแต่ใจถึงอยู่แล้ว
ไปถึงพึ่งได้ต้องพิวิท
มาสิ
ใจถึงอ่ะใจถึงแต่เพิ่งได้เปล่าตอนนี้ไม่แน่ใจ
ขาดซื้อใหม่เว้ย
เหยื่อจิก
ไม่ดีก็โยนคันทิ้งไปเก็บลอกไว้
พี่ เหยื่อจิกพี่ต้องอยู่ในกล่องพี่บี ถึงจะหมาน
อืม เก็บทุกตัวเหยื่อกล่องดี ใช้ดีทุกตัว
พี่วันหลังพี่ก็ซื้อแล้วฝากผมไว้สิ แหม
<laughs>
เดี๋ยวผมจะเขียนเขียนปากกาหมึกติดไว้ให้เลยว่ากล่องนี้พี่วิทย์กล่องนี้เอี่ยวอะไรเงี้ย
โอ้ยผมไม่ได้หยิบบ่อยนั่นนะพี่ผมเพิ่งหยิบเคนตากิมาตัวเดียว
ไม่ใช่ก็ให้มันนี่ไงแบบขลังไง ไม่ดีไม่ดีหนักวีกกูต้องแบกใส่ถังไว้โอ้โห ถือลงจากชั้นสามหลังยอกเลย เดินตัวปิวมาจากบ้านเดินมาแถวเว้ยมีขนเหยื่อมาให้เสร็จเรียบร้อย
สรุปลืมเหยื่อไม่ได้ตกสักคน
อย่าเอาขึ้นเยอะเอาขึ้นมาสักสองสามเมตรพอ เดี๋ยวชี้เอาไปแดก
สรุปอินทรีลงกินเหมือนกูเรา
จริงๆกินหน้าดินพี่เนี่ย
เสียดาย ตกไปไม่ติด
นะ ตัวเบ็ดก็ตั้งเยอะนะ
เบ็ดตั้งห้าตัวห้าทาง
เออ กัดไม่ติด ครับได้เปลี่ยนแขนนะหมานตัวนี้เยอะ ขึ้นมานะพี่
อ้าวถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงจุดแล้ว
นี่ผมร่วงพอดีเลย
เก็บแรงกันไว้มั่งนะ
เวลามาตัวหนึ่งนี่แรงมาเลยพี่
แต่ถ้าจิก step เนี้ยสามวันสามคืนก็อยู่ได้พี่ แต่ถ้าหลักแก๊สสามตัวก็อยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> นอนแล้ว
ไอ้คนไม่เคยตกก็คิดว่าสวรรค์น่ะหลักแกนะ
อือหือ
แม่งสวรรค์แค่ตอนปลาชาร์จนั่นแหละที่เหลือนรกล้วนๆเลย
เอานั้นนรกเลย
ทำไมอะ
มันเมื่อยพี่มันอัดปลาไม่ไหว
นั่งเรือนาน
อะไรนะหกสิบเมตรเองนะ
พี่หูยแคสเหยื่อจิกปล่อยไปไกลเป็นร้อยเมตรอ่ะ แล้วกอมาแล้วแม่งกินอ่ะ
เออ
แล้วอัดปลาตัวสามโลระยะร้อยเมตร
อัดแรงก็ไม่ได้ขาด
เฮ้ยก็
แม่งสุด
สมัยหนุ่มๆพี่อัดกันทั้งวันทั้งคืนเลยอ่ะ
โอ้ยมันไม่ไหวอะดิ ผมมาเริ่มตอนแก่พี่สี่สิบกว่าแล้วนะ
ไม่ใช่หนุ่มว่าตอนตอนสี่สิบพี่ยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกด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 
โอ้โห โอเคโอเคใหญ่
อีกแล้ว
กด
ใหญ่ใหญ่
สองตัวแล้วเว้ย
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
สองตัวแล้วเว้ย
กันแล้วครับกันแล้ว
มันสีอะไร
วินครับโอ้ยนี่ใหญ่แน่
สีเท่าไหร่ต้องเปลี่ยนสีวะเฮ้ยแม่พี่แม่งกิน
ค่อยๆอัดค่อยๆอัดค่อยๆอัดแล้วค่อยๆอัด
สีอะไรวะ
สีนี้สีหลังไพ่
หางเขียว
ค่อยค่อยๆอัดครับไม่ต้องรีบ
อะไรวะ
มาถึงแล้วนะครับ วินนะครับวันนี้เบสอย่างเดียวเลย
เลือกสีด้วยเหรอวะ
สีมีผลพี่บางทีมันจังหวะมันกินอ่ะ
ยิกยิก แม่งกระชากหัวทิ่มจริงอะพี่สเต็ปมันมาแล้ว โอ้ย
ก็ที่บอกไงเนี่ยดูจำจำหินไว้อยู่ถึงเหลี่ยมแล้ว
ขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้ชัดเลยเอียว
อืมอ่า อสุรานะครับ
ชัดเลย โอ้ใหญ่กว่าเดิมอีก
เรา
เท่าเท่าเดิม
เรานะครับ
เดี๋ยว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 นิดนึง
นี่
ต้องเปลี่ยนสีแล้ว
ว้าว
ต้องเปลี่ยนสีแล้ว
กินเขียวทอง เขียวทองเปลี่ยนโลโก้
เขาเหลี่ยมแล้ว
ไว้
ให้ไปท้ายเรือเลยปะ
ได้ได้ครับได้ครับมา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 
เชื้อมันกระจายกระจายเนี่ย
ออกแล้วออกแล้ว
อินซีแล้ว
เราเรา
เราเหรอพี่อินซีบ้างไวขนาดนี้
กินหน้าดินเลยโรยลงไปกินเลย
ออกออกตัวเหมือนอินซีนะ
ไม่แน่ใจ
เราเหรอพี่
โดนแล้วนะครับนี่
เรายืนหัวเรือเลยครับยืนลังไว้นะมันลังจะได้ออกซ้ายขวาได้เดี๋ยวมันมาอีกรอบนึง เอาข้ามไปเลย ข้ามเชือกไป เอาปลายแขนข้ามเชือกดิ
มาแล้วพี่ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ย อินทรีหาง
โอ้โห มีดิ้นด้วย
หาง
ไม่น่าจะหัวแหละพี่ อินทรีมาพี่
เดี๋ยวประกอบคันไม่เสร็จเลย
อีกทีป่ะ
สี่ครับ
แล้ว
อินทรี
ออกวิ่งขนาดนี้ ใส่ได้ไหม
ได้ ไปห้า
โอ้ยสายฮานสวยเลย
ตื่นเลย
ตื่นเลย
ได้น้ำหวานไม่ตื่นเลย
มีลุ้นเลยซ้ายนี้
อืม
ไม่หลุดแล้วใช่ไหม
ไม่หลุดพี่พี่แฟบไม่ปล่อยตัวนี้
ได้ใช้ได้ใช้
พี่เล็กไปพี่ครับเลี้ยงไว้ก่อน
นี่นะครับนี่ ไซส์ โอ้ถ่ายรูปดีกว่า
รอด รอดไปมีสลิงด้วย
คันปักไว้
เดี๋ยวลูกหมุนอยู่ไหนวะ
หางจะถ่ายก็ถ่ายถือหางไป
เดี๋ยวลูกหมุนขอลูกนะ
ครับหยิบได้เลยพี่ นี่นะครับอินทรี ตัวนี้มี
เกี่ยวหลังหน่อย